โอ้ยโหแล้วโอ้โห ล็อก
เป็นได้
ล็อกเลย
มันแน่นอยู่นะครับ
เป็นไง
แน่นอยู่
สตาร์ทบ่ติด จับบ่ได้
นี่ก็เขียวอยู่ดูนี่
วะ
อันนี้รถคันอยู่ซ้างหวะ
อืม เบิ่งดูล่ะ ขยับ
เปิดดูตัวนี้ก่อน
ขยับขยับขยับนี่ดีกำเราเดียวจะลองแทบ
เออมัน
มันแน่นอยู่
ล้มมันล้ม
แน่นอยู่
อีกหนึ่งดู โอเค แบตเตอรี่เสื่อม <laughs> แบตเตอรี่เสื่อมเนี่ยนี่นะหม้อไฟเจ้าเปลี่ยนดนเหรอวะ
รถคันนี้ใส่
หมอ
เปลี่ยนเมินแล้วเดี๋ยวว่า
งานตลอด โดนแล้ว
เบิ่งดู เป็นกาไว้ดู เป็นเกียร์ออโต้วะ
แม่นแล้ว
เป็นเกียร์ออโต้ เอาทางไหนเนาะ
สายจำก็บ่มี
สายจำบ่มี น่าจะหม้อไฟเจ้าเสื่อม
ขัวก็ล้มลองหักขัวเบิ่งเนาะ
ลองโยกดูโยกดู
ก็ล้ม
เอาเข้ามาดิ แล้วก็หม้อไฟเสื่อมหลายกว่า
แต่ถ้ามันก็สีเขียวเต็มเอามีกระเจี๊ยบไว้
อันน่ะเจ้า
กินได้บ่อ๋อลองเบิ่งกินน้ำ
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
เอาเจียววางเนี่ย
เกียร์ออโต้
ตับเข้าประตูบ่นี่
ออโต้ออโต้
ออโต้
เออสบายแล้วประตูนี่ เมื่อเขาตัวดีไปบอกมันเลยบ่ได้
ขอบใจ
บ่แม่นละ
ไม่ดู ป๊อก เอ้ยผมก็ว่ามันหม้อไฟล่ะ อาการเป็น
จำบ่ลองจำบ่
บ่มีสาย
โอ้
หาแนวนุนรอดแล้วบ่
เอาเลย
เอาเลยเนาะ หนึ่งสอง อึ๊บ พอเบรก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 โอเคเข้าตัวพีเข้าตัวพี โอเคเอาสตาร์ทดูก่อน บ่ได้ไปเดี๋ยวเอาหม้อไฟจะมา หม้อไฟจะถอดง่ายป่ะ
ง่าย
เออเอาไฟมา ไปจะมาลอง
ถ้าอยู่รถเนาะ
แล้วบอกว่าให้ใส่เป็น <laughs> เชฟโรเลสก็ใส่ซะละ การเดินทางมาบ้านเจียงต้องก็ถือว่าเป็นหนทางค่อนข้างจะ ยุ่งยากหน่อยหนึงเนาะถ้าถามข้าพเจ้าว่ามีความเหมาะสมปานใดในการท่องเที่ยวไปออฟโรดก็บอกเลยว่า 100% เพราะว่าเส้นทางแนวนี้เนาะกับพวกออฟโรดนี่ค่อนข้างจะมักหลายก็คือข้าพเจ้าว่าในการที่จะเสริมสร้างและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยเราบ่ต้องไปคองคอยเรื่องของการพัฒนาเส้นทางเนาะเพราะว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวก็สิมีหลายๆกลุ่มกลุ่มที่1เป็นกลุ่มแบบ ต้องการความสะดวกสบายนั่นหมายถึงว่าจึงต้อง ก็ยังบ่พร้อม แต่ว่ายังมีอีกกลุ่มหนึ่งท่านผู้ชมค่อนข้างจะหลาย ซึ่งเป็นกลุ่มใหม่เป็นนักท่องเที่ยวสายเลือดพันธุ์ใหม่ หรือว่าสายเลือดใหม่ ซึ่งเป็นผู้ที่มักความท้าทายมักความตื่นเต้นมักความ การผจญภัย ซึ่งข้าพเจ้าคิดว่าในของเขตอ้อมข้างของแขวงบ่อแก้วนี่มีจำนวนหลวงหลาย โดยเฉพาะ ประเทศบ้านใกล้เฮือนเคียง ซึ่งเพิ่นก็พยายามที่จะเสาะหาในการท่องเที่ยวแบบออฟโรดหรือว่าแบบผจญภัย เพราะฉะนั้นแล้วในการเดินทางมาบ้านเจียงตองเนี่ยครับว่าเจ้าว่าเส้นทางดังกล่าวนี้มีความเหมาะสมหลาย และเนื่องจากว่าเนาะการเดินทางนี่ลายทางมันบ่ซ้ำกัน นั่นก็คือเฮาเดินทางออกจากแขวงบ่อแก้ว มายังเมืองปากทา ในจุดนี้เราสามารถที่จะเลือกเส้นทางได้2เส้นทาง โดยการเดินทางเป็นวงมน อันที่หนึ่งเราไปข้าม บักหรือว่าข้ามแม่น้ำของที่เมืองปากทาแล้วก็มุ่งหน้าต่อไปยังบ้านเจียงตอง อีกเส้นทางหนึ่งถ้าหากว่าท่านบ่มีเวลาหลายเนาะคือกลับคืนจากเจียงต้องแล้วมาข้ามแม่น้ำของที่บ้านกวนตื้น จากนั้นมุ่งหน้าสู่เมืองปากทา เส้นทางดังกล่าวนี่ท่านผู้ชมเป็นการท่องเที่ยวแบบวงมนเนาะก็ถือว่าจุดดังกล่าวนี่มีความแทดเหมาะหลายในการท่องเที่ยวแบบออฟโรดหรือว่า ADVENTURE เพราะฉะนั้นแล้วในการพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวนี่เราบ่ต้องไปคองคอยการพัฒนาทางด้านของถนนหนทาง เพียงแต่เราหาโอกาสเนาะในช่วงที่มันเป็นวิกฤตนั่นแหละหาโอกาสในนั้นเนาะเสริมสร้างขึ้นมาเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศลาวเฮานี่ก็ถือว่าสุดยอดแหละ หลังจากนี้เราก็จะเดินทางต่อไปยังบ้านเจียงต้อง คืนนี้เราสิพักที่บ้านเจียงต้องไปเป็นทาซานกัน
หลังจากที่เราช่วยรถชาวบ้านได้ทั้งหมด 4 คัน ตอนนี้ได้เวลาผมล้างตัวแล้วครับ สภาพผมตอนนี้ก็ บอกได้เลยว่า หมุนเอเล่ครับ
นี่นะท่านผู้ชมการจะหาหมู่เพื่อนนี่เป็นเรื่องบ่ยากเนาะเพียงแต่เราเปิดใจ เพราะว่าจะได้ก็ตามเราคนลาวนำกันมันต้องมีหยังก็ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน สิ่งสำคัญมิตรไมตรีเกิดขึ้นในการเดินทางตลอด สนับสนุนการเดินทางโดย